ก็ได้ค่าแรงไม่เต็มนะ เออ ไม่รู้ว่าเถ้าแก่โกงหรือว่าเพื่อนร่วมงานโกง เออ อันนี้ไม่รู้ โดนโกงค่าแรง อืม ก็ไปฟ้องผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยอะไรไม่ได้ โดนโกงค่าแรง ไปทำงานห้าคนนะนะ พ่อแม่แล้วก็ลูกสามคน ไปทำงานช่วงปิดเทอม อืม โดนโกงค่าแรง เออ สรุปค่าแรงก็ไม่ได้ ได้อยู่ แต่ว่าได้ไม่ ไม่ ไม่ครบจำนวน โดนโกงค่าแรง แล้วพวกเขมรที่ ยี่สิบสามสิบ คนก็โดนโกงค่าแรงกันหมดเลย ทำงานเสร็จก็ ไม่จ่ายค่าแรง จ่ายไม่ครบเหมือนกัน อืม โดน โดนแจ้งตำรวจจับ ส่งกลับประเทศเนาะ ค่าแรงก็ไม่ได้สักบาท โคตรน่าสงสารนะ เขมรนะ กัมพูชานะ เราสงสารเขามากมาก คือเขา เขาเข้ามาตามป่าใช่ไหม เขาเข้ามาตามป่าแล้วทีนี้ เขาก็มาหานอนตาม ตามต้นไม้ ใต้ต้นไม้ ใต้ร่มไม้ อะไรเงี้ย เจอเพิง เจออะไรเขาก็นอน แล้วนี้กว่าจะมาหางานทำได้ ก็มาได้งานก่อสร้างนี่แหละ หิ้วปูน หิ้วปูนแบกไม้ เขาใช้ไปทำอะไรก็ทำนะ แล้วนี้เถ้าแก่เขาก็จะสร้าง สร้างเพิง เพิงสังกะสีนะ ใครที่เคยทำงานก่อสร้างก็จะรู้นะ เพิงสังกะสีนะ ก็จะตั้งไว้ตามป่า ตาม ตามเขานั่นแหละ สร้างเพิงสังกะสี บ้านพักคนงาน เออ นั่นแหละ คนงานทุกคนก็จะไปอยู่ในเพิงสังกะสี เราก็เป็นคนหนึ่งที่ไปนอนในเพิงสังกะสี เออ ก็หุงข้าวหุงปลา ตอนเช้าก็ห่อข้าวไปกิน อ่า หัวหน้างานก็ขับรถไปส่งที่ ที่ไซต์ก่อสร้าง อืม นั่นแหละ ชีวิตก่อสร้าง ไปเช้าเย็นกลับ อืม เจ็ดโมงก็ออกไปแล้ว ไปถึงที่ทำงานก็เริ่มงานแปดโมง ตอนเที่ยงก็กินข้าว แล้วพวกเขมรนะ ทำงานเก่งมาก ขยันมาก เออ ทำงานเก่ง ทำงานขยัน ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเราดีมาก ช่วยเหลือคนไทยดีมาก ไม่เคยเกี่ยงงาน ขยันขันแข็ง เราสงสารเขามากเลยนะ ที่เขาโดนโกงค่าแรง เออ พอทำงานเสร็จไม่จ่ายค่าแรง แจ้งตำรวจจับส่งกลับประเทศเฉย คือเราแบบส่ายหัวเลย เออ คนไทยนิสัยแบบนี้ นิสัยแย่มาก อืม สงสารมาก เราก็เห็นใจเขานะ แต่เราช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นแค่ เป็นแค่เด็กอายุสิบเก้า ยี่สิบ เออ อายุสิบเก้า ยี่สิบ เราช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้มีอิทธิพล อิทธิพลไม่ได้มีอำนาจอะไรที่จะไปช่วยเขา แล้วเขาเป็นค่าแรงที่เข้ามาแบบผิดกฎหมายใช่ไหม เออเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ถ้าเจอเจ้านายดี เขาก็จ่ายค่าแรง แต่ถ้าเจอเจ้านายไม่ดี เขาก็โกงค่าแรงแบบนี้อยู่ร่ำไป อืม เราสงสารนะ พวกแรงงานต่างด้าว เพราะเราเคยใช้ชีวิต คลุกคลีกับแรงงานต่างด้าว เออ เราเคยทำงานก่อสร้าง เราเคยเห็นว่าเขาขยันขันแข็ง เขาทำงานหนักเหมือนเรา แต่เขาไม่ได้ค่าแรง อืม สงสารนะ แล้วบางคนนะ บางคนนะ พ่อแม่เป็นครูนะ แล้วพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก เออ บางคนก็พูดไทยได้ บางคนก็พูดไทยไม่ได้ แต่บางคนก็พูดภาษาอังกฤษเก่ง แล้วเราอ่ะ เราเรียนจบปวชใช่ไหม เราก็มีโอกาสได้เรียนภาษาอังกฤษเนาะ เราปกติทุกคนนะได้เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ประถมแหละ แต่ว่าก็แล้วแต่ แล้วแต่ใครว่าจะ เรียนเก่งเรียนไม่เก่งอะไรเงี้ย เราก็เรียนไม่เก่งหรอก ตอนเราจบมสามเราก็ไม่ได้ว่าพูดภาษาอังกฤษได้ เราก็พูดไม่ได้ เราก็รู้แบบงูปลาปลา รู้เป็นคำๆนะ แต่พอเราไปเรียนต่อปวช ทุกคนก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราก็พอได้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ก็จะมีเขมรคนนึง เออ เขาเห็นเราเป็นสาวนะ เขาก็มาจีบเราเนาะ เขาก็มาจีบเรา หน้าตาหล่อด้วยนะเขมรน่ะ หน้าตาหล่อ ผิวขาวด้วย เออ ผิวขาว แต่เราผิวคล้ำ อืม เราผิวคล้ำ เขาก็มาจีบเรา เขาก็มาช่วย ช่วยงานเราอะไรเงี้ยนะ อืม เราพูดอังกฤษเก่งมาก เขาก็พูดภาษาอังกฤษกับเรา เพราะว่าสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เขาพูดไทยไม่ได้ เราก็ พูดอังกฤษได้นิด นิดหน่อย เออ นิดหน่อยก็พอคุยกันรู้เรื่อง เออ แต่ด้วยความเป็นต่างด้าวนั่นแหละ ถึงจะขยันยังไง ถึงจะหล่อยังไง พ่อแม่เราก็ไม่ให้ ไม่ให้คบกันหรอก <laughs> เพราะว่าเขากลัวไง เขากลัวว่า เออ ลูกจะลำบากหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาก็กลัว เขาก็ห่วงลูกสาวอะนะ อืม เขาก็ไม่ให้คบหรอก อืม คุยกันเล่นๆไปงั้นแหละ เออ เราก็เป็นเด็กเราก็ไม่รู้หรอกความรักคืออะไรนู่นนั่นน่ะ เออ เขามาจีบ เราก็คุยตามอัธยาศัย เราไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากมายนะ ความเป็นเด็กเนาะ เด็กอายุสิบเก้า สิบเก้าย่างยี่สิบ อืม จะไปรู้เรื่องความรักอะไร ไร้เดียงสาจะตาย เด็กบ้านนอก เด็กชนบท เราเป็นคนไร้เดียงสานะ เออ ไร้เดียงสา แบบเด็กๆ ไม่รู้หรอกความรักคืออะไร เขามาจีบคืออะไร อะไรเงี้ย แต่ จากที่เคยสัมผัสนะ คนเขมรเขาจะสุภาพ เขาจะสุภาพ เขาจะ ช่วยเหลือเราดี เขาจะไม่ จะไม่ละลาบละล้วงแล้ว เขาจะไม่ แตะเนื้อต้องตัวเรา คือสุภาพ คนดีก็ดีแหละ เออ อันนี้ อันนี้เล่าประสบการณ์ที่เราเคยเจอ คนดีก็ดีใช่ไหม คือเรา เรายังไม่เคยเจอคน คนกัมพูชาที่แย่ไง เราก็เลย เออคิดว่าเขาดีใช่ไหมเราเคยเจอแต่คนดีๆคนที่ขยันขันแข็งอัธยาศัยดีมีน้ำใจช่วยเหลือดีอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราเคยเจอ หน้าตาหล่อหน้าตาดีอืมขยันขันแข็ง ก็คือมันเป็นการเจอกันที่บังเอิญไงมันเป็นการเจอกันที่บังเอิญมันไม่ได้แบบ พอ พองานก่อสร้าง ก่อสร้างเสร็จก็กลับบ้านใครบ้านมันก็ไม่มีโอกาสได้ ติดต่อกันเจอกันสมัยนั้นฉันก็ยังไม่มีมือถือไม่มีแบบ คุณเข้าใจเนาะว่า สมัยอดีตไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ ไม่มีมือถือใช้ หรือบางคนมีก็น้อยคนที่จะมีมีแต่คนรวยเท่านั้นแหละที่จะมีมือมือถือใช้ใช่ไหม เราอะไม่มีมือถือใช้ แล้วก็ อ่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ยังไม่รู้จักอินเทอร์เน็ต คือรู้จักอินเทอร์เน็ตแล้วแหละเรียนปวชรู้จักแล้วอินเทอร์เน็ตแต่ว่า มีโอกาสได้ใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตก็เฉพาะเวลาที่ไปเรียนที่โรงเรียนเท่านั้นแค่นั้นเอง แต่เวลาเลิกเรียนแล้ว ก็ไม่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต เออ เรียนคอมพิวเตอร์เรียนอะไรเงี้ยเรียนพิมพ์ดีดอะไรเงี้ยเรียนที่โรงเรียน แต่เรียนจบมาก็ไม่ได้ใช้ไง ไม่มีมือถือ ไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ ต่อให้ต่อให้เราอยากสานต่อยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นต่างด้าวแล้วเราเป็นคนไทย ไม่มีหนทางที่จะติดต่อกันใช่ไหม อืมแล้วเขาเป็นใคร หัวนอนปลายเท้าเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเออรู้แต่ว่าเขาเป็นคนกัมพูชาแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้สานต่อเพราะว่า งานเสร็จก็กลับบ้านใครบ้านมัน เอองานเสร็จเราก็กลับเพชรบูรณ์ แล้วพวกเขมรก็พองานเสร็จก็ เขาก็แจ้งตำรวจมามาจับให้ส่งกลับประเทศอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ติดต่อกัน ก็คือถ้าเป็นสมัยปัจจุบันนะน่าจะได้ติดต่อกันอยู่เพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตมีมือถือแล้วใช่ไหม สมัยอดีตมันยากมากที่จะติดต่อติดต่อกัน นั่นแหละก็ มาเล่าถึงตอนนี้แล้วนะโอเค สำหรับตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าต่อตอนต่อไปนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเอาไว้เจอกันตอนต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย